หมวกทหารอ๋ออันนั้นน่ะเคยมีคลิปหนึ่งที่ใส่หมวกทหาร
โมโห
ครับอยู่ตรงไหนครับลองให้ดูหน่อยได้ไหม
ลองได้แต่ว่าตอนนี้ลองได้
ลองหน่อยได้ไหม เอาแบบไหนที่อาจารย์อ้อนโกรธขึ้นมาจะทำยังไง
โมโหมึงจะเอายังไงเก่าที่
ฮะ
นี่จริงๆไม่ใช่ลองดู
แบบนี้แบบนี้เลยใช่ไหม
โมโหเต็มที่
แบบนี้จะทำยังไง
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 โมโหมึงจะเอายังไงเก่าที่
ฮะ
นี่จริงๆไม่ใช่ลองดู
แบบนี้แบบนี้เลยใช่ไหม
โมโหเต็มที่
แบบนี้